นิทานเรื่องแม่มดขนมหวานกับนางฟ้าฟันผุ นี่ไง ร้านแม่มดขนมหวาน ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ มีขนมมากมาย ช่างน่าตื่นตาตื่นใจ ดูในชั้นนั่นสิ เต็มไปด้วยลูกอมและขนมหวาน สีสันสดสวยมากมาย เห็นแล้วต้องตาติดใจ เพราะรู้ว่าเหล่านางฟ้าฟันผุต่างก็ชอบลูกอมและขนมหวาน แม่มดจึงทำทั้งลูกอมและขนมหวาน แต่เอ๊ะ ขนมหวานอะไรบ้างนะ แม่มดมีโรงงานที่เอาไว้ปรุงลูกอมและขนมหวานได้หลายร้อยชนิด มีน้ำตาลกองโตเท่าภูเขา มีสีหลากหลายไว้แต้มขนม แต่งกลิ่นด้วยเวทมนต์ยวนใจ ตอนกลางคืน แม่มดจะแอบทำลูกอมและขนมหวานทั้งคืน ลูกอมผสมหนอน ช็อกโกแลตไส้กิ้งกือ เค้กหน้าไข่ไส้เดือน ขนมกรุบกรอบจากปีกค้างคาว น้ำหวานสีเหลืองจากเมือกหอยทาก น้ำหวานสีแดงจากน้ำตาคางคกอกหัก น้ำหวานสีดำจากฉี่หมีป่วย ยามรุ่ง แม่มดขนมหวานก็ร่ายเวทมนต์ขนมหวานไปในเมฆหมอกของความมืด เวทมนต์ขนมหวานลอดเข้าทางช่องแตกของหน้าต่าง บางก็ลอดเข้าช่องใต้ประตู อบอวลอยู่ในบ้าน รุกเข้าไปห้องนอน กล่อมให้เหล่านางฟ้าฟันผุต้องมนต์หลงไหลในขนมหวาน จนไม่อยากกินข้าว ไม่อยากกินอาหาร ให้อยากกินแต่ขนมหวาน ยามเช้า แม่มดขนมหวานเปิดร้าน เหล่านางฟ้าฟันผุก็กรูกันมา ประตูเวทมนต์เสียงดัง ติ๊งต่องลูกอม ติ๊งต่องขนมหวาน เวทมนต์ ติ๊งต่องลูกอม ติ๊งต่องขนมหวาน ครอบงำเหล่านางฟ้าฟันผุให้เชื่อฟัง แม่มดขนมหวานใช้งานเหล่านางฟ้าฟันผุให้ไปร่ายเวทมนต์ ติ๊งต่องลูกอม ติ๊งต่องขนมหวาน ให้คนทั้งเมืองหลงไหลในขนมหวาน จนไม่อยากกินข้าว ไม่อยากกินอาหาร ให้อยากกินแต่ขนมหวาน ในที่สุด คนทั้งเมืองก็ตกอยู่ในเวทมนต์แม่มดขนมหวาน ทุกๆวัน ผู้คนมุ่งหน้าไปที่ร้านแม่มดขนมหวาน จนเสียงประตูร้านดังไม่ขาดสาย ติ๊งต่องลูกอม ติ๊งต่องขนมหวาน แล้วเมืองทั้งเมืองก็มีแต่คนเซื่องซึม ร่างกายทรุดโทรม เพราะกินแต่ลูกอมกับขนมหวาน